CallmeKhao.
จะออกไหมแต่ว่าถ้าสมมติว่า จำจำแค่บทอาขยานตรงเนี้ย แล้วก็พอเห็นปุ๊บก็ตอบเลย นะ เนี่ยถ้าสามยอดตลอดระยะระยับเนี่ยแล้วก็รู้แล้วอ่า มาประมาณนี้ชมแน่ๆเลย ชมก็คือเสาวรจนีนะต่อมาอันนี้เป็นบรรยายกองทัพก็คือชม ชมทัพของพระเจ้าชาติศัตรูว่าแบบ ยิ่งใหญ่อย่างขัตติยาตเนี่ย ขัตติยาตก็คือ ราชาคือกษัตริย์ นะทะเลิงหลังคด เอาใหม่ทะเลิงหลังขชาทานประเสริฐสง่าเนี่ยมีคำประเสริฐโอ้ดูดีอะไรนะ อ่ะอันนี้ซ้ำอ้าวไม่ซ้ำไม่ซ้ำ อ่ะอันนี้ก็เป็นเครื่องแต่งกายด้วยสีกายฝ้ายแซมแก้มขน อ่ะถ้าสมมติถามว่า รถวรรณคดีใดที่ไม่ปรากฏอยู่ในเรื่องสามัคคีเภทคำฉันท์คือนารีปราโมท นะเพราะสามัคคีเภทคำฉันท์เนี่ยเน้นเรื่องความรักในสถาบันชาติ ศาสนาที่จริงมันมีแหละมันคือ ตอนที่เชื่อเชื่อลูกไงแต่ว่า มันอาจจะไม่ได้เด่นชัดจึงไม่มีรถวรรณคดีนี้ เพราะว่าจะไปที่ชาติแบบว่า วัสกลพราหมณ์เนี่ย โอ้โหโดน โบยจนเลือดเต็มตัวโดนทั้งโกนผมเนี่ยแต่ก็ ไปอยู่เมืองนู้น โดยที่เมืองนู้นก็เลี้ยงดูอย่างดีแต่ ก็ยังรักชาติอะเนาะ เอามาอันนี้มาพิโรธ อุเออโอเอออุเมเนี่ย จำอันนี้แค่ไว้ก็ได้เอออุเมเนี่ยเจอคำนี้ปุ๊บก็คือพิโรธก็คือตอนที่ ตั้งไปดูดิ อ่ะมาต่อนะครับ เอออุเมเนี่ยก็คือพิโรธวาทังนะเพราะว่า สำเร็จไหม เขาตัง อย่าปีนราวตากผ้าเดี๋ยวมันย้อน รอครูมา อ่ะ กลับมาต่อนะครับ ช็อตเนี้ยเป็นช็อตที่พระเจ้าชาติตูอ่ะแซงด่าวัสกาลพราหมณ์เอออุเมชิช่างกะไร อะไรอย่างเงี้ยแบบว่าทำไมไม่เข้าข้างตัวเองอวดฉลาดและคาดแถลงเพราะใจ คือเขาบอกว่ายังไม่ทันได้ไปทำศึกจริงๆเลยเนี่ยศึกบอถึง และมึงก็ยังมิเห็นอย่างนี้เออศึกบอถึงแล้วมึงก็ยังมิเห็น ยังไม่ทันได้ทำ ก็คือที่โอ๊ตได้พูดไปก่อนอันเนี้ยพระเจ้าชาตูอ่ะ เขาก็จะ แซงถามใช่ไหมแล้วก็มีวัสกาลพราหมณ์คนเดียวที่ค้านขึ้นมาว่าเขาปกครองด้วยหลักสามัคคีธรรม เขาก็เลยพูดด่าว่าศึกบอถึงมึงยังไม่เห็นบอกว่าประมาณว่ายังไม่ทันไปทำศึกจริงๆเลยอาจจะสำเร็จก็ได้ นะแต่ก็เป็นวัสกาลพราหมณ์คิดไว้ก่อนอันนี้แล้วนะเป็นบทเป็นบท สันลาปังอ่ะ อันนี้ก็เนี่ยที่บอกบงเนื้อก็เนื้อเต้นทิศเส้นเสรีรัว เนี่ยก็คือ ตอนที่โดนโบยมาเสร็จแล้วก็แบบ โดนโกนผมซึ่งการโกนผมเป็นเป็นโทษที่แบบว่า ร้ายแรงกับพราหมณ์นะ อ่าอันนี้ก็ตอนที่พอ เดินทางไปถึงเมือง แคว้นวัชชีก็ขอ ขอความเมตตานะอ่ะ ก็แบบว่าเป็นบทเศร้าๆว่า เนี่ย มีภัย เลยหนีมาที่นี่ขออยู่ที่นี่ได้ไหมเพราะว่าเขาอะเนรเทศ ฉันใดมีจำนวนคำต่างจากคำอื่นเอาใหม่ต่างจากพวก คราวนี้เราก็ต้องจำเลขข้างหลังให้ได้พอคุ้นๆผ่านตา นะอ่า แปลว่าเมื่อกี้ตั้งใจ เฮ้ยแปลว่าตั้งใจฟังอ่าเพราะว่าเมื่อกี้พูดไปก่อนอันนี้ด้วยว่า แปดเราได้แปดมีสามตัวก็คือ วิชุมแปดมานวกฉันแปดจิตตปทาแปด แล้วอันนี้เท่าไหร่ล่ะ อุปัฏฐิตาฉัน อันนี้สิบเอ็ด ก็เลยมีคำเยอะกว่านะครับ ต่อมาข้อใดมีคำครุละหุถูกต้องตามแบบแผนอ่ะเราเราก็ให้ครุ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  ละหุครุครุละหุครุครุ อ่าตอบถูกแล้วแปลว่าเมื่อกี้ต้องเป็นการแอบแฝงชื่อจริงๆนะ ต่อมาเห็นไหมเออต่อมาฉัน ชนิดใดมีจำนวนคำมากที่สุด อ่ะเมื่อกี้เราแน่ๆแหละอุปัตเมื่อกี้สิบเอ็ดเพราะเราเจอในข้อหนึ่งแล้ว พุทธชงจะเท่าไหร่ดี ไอ้ที่นาคเลื้อยลองลอง แอบไปเปิดดูสไลด์ก็ได้จะได้จำได้อ่ะพุทธชงคปยากฉันเนี่ย สิบสอง สัตทุนอ่ะเขียนผิดเขียนผิดสัตทุนวิกี แล้วก็นี่ด้วยรอจุฬา นะพิมพ์เองนะแล้วเขียนผิด สัตทุนวิกิริตฉันเนี่ยก็คือ สิบเก้า สัทธราฉันยี่สิบเอ็ดเพราะฉะนั้นเราตอบได้ยังคำใดมากที่สุดตอบได้แล้วตอบหนึ่ง ข้อที่สี่ ข้อความต่อไปนี้ถ้าแยกวรรคแล้ว ถูกต้องตามคำประพันธ์ชนิดใด แน่นอนอาจจะคุณแค่สองตัวหลัง อ่ะนั้นเราลองมาแย่งแบ่งแยกกันก่อน ข่าวเสิร์ เพิกพึง ทราบ ถึงบัดดล แล้วพอจบแล้วเอ้ยมันเป็นคำครุหมดเลย แล้วอึงมันก็เชื่อมกับถึงเพราะฉะนั้นมันต้องแบ่งตรงนี้ อ่ะเป็นสี่แล้วนะ หมายถึงว่าหนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ดแปดอ่ะเพราะนั้น เรารู้แล้วอย่างนี้ตอบวิชุม เพราะว่ามันแบ่งเป็นสี่สี่ คำประพันธ์นี้ ข้อที่ห้าประกอบด้วยคำครุและละหุอย่างละเท่าไหร่ ยังจำการใช้คำครุละหุได้ใช่ไหม
ไม่ยากค่ะ ไม่ค่ะ มีช้อยให้ด้วย
อ่ะอันนี้เกตบอก
แล้วก็เยี่ยมที่สุด ถือว่าอยู่ในห้องสอบเขียนชื่อ นะมีทั้งหมดห้ารหัส
อ่ะเรามาดูกันเลย พิ เสียงสั้นไม่มีตัวสะกดเป็นคำละหุ ชง เสียงสั้นก็จริงแต่ มีตัวสะกด เป็นครุ เจาะ ไม่มีตัวสะกด เสียงสั้น เป็น ละหุ จงมีตัวสะกด เจตมีตัวสะกด อันเนี้ยจะอ่านกลไม่ได้ ต้องอ่านกะละนะ เหตุ ยุ ยง เสริม อ่ะ ได้แล้ว
ทำข้อสอบแบบคิดเองคิด
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
แรกเป็นการ
อ่ะ หาที่ครุมีห้า เจอละ ตอบเลย อ่า
ทีนี้ต้องทั้งหมด
ฉันชิดใดมีคำ มีแต่คำครุทั้งหมด อ่ะ เมื่อกี้เรามีการ เราเรียนมาบ่อยแล้วฉันเนี้ย
ลบผลลัพธ์ที่ได้ผลลัพธ์ได้เท่าไหร่ หาก่อนหาห้า ได้เท่าไหร่แล้วไปรวมกัน
อ่า ถูกต้อง
ได้คูณ
ทั้งคู่เลย
ต้องหารวมก่อนนะหารแล้วเพราะนั้นมีกี่วงเล็บสรุป
คำประพันธ์ในข้อใดใช้คำครุทั้งหมด
สองวงเล็บ
เราก็จะมาใส่แบบเมื่อกี้ ยั้ง มีตัวสะกด ทิฐิ อ่ะ ไม่มีเสียงสั้น จบ ข้อนี้ตัดทิ้ง เพราะเขาเอาคำครุ ท่านใดที่เป็นใหญ่ อ้าว เป็นหมดเลย อันนี้ก็
ฟังเข้ามาอย่ามากล
ปะ
สั่ง
ตอบสอง
หมดเลย